ตงตงพรั่งพรูความในใจถึงแตงโมนิดาบทแม่ลูกยังถ่ายด้วยกันไม่จบเลย นับว่าเป็นข่าวช็อกวงการเลยล่ะค่ะและน่าใจหายไม่น้อย กับการสูญเสียนักแสดงสาวมากฝีมืออย่างแตงโมนิดา และล่าสุดนี้นะคะ พระเอกหนุ่มตงตงกฤษกร เป็นหนึ่งในนักแสดงผลงานละครเรื่องสุดท้ายที่ถ่ายไม่จบของแตงโมนิดา ที่รับบทเป็นแม่ลูกกัน และเพิ่งจะถ่ายละครด้วยกันก่อนวันเกิดเหตุเพียงแค่หนึ่งวันเท่านั้น ก็ได้โพสต์ข้อความในใจว่าพี่เพิ่งจะนั่งคุยกับผมในกองละครวันพุธที่ ยี่สิบสาม กุมภาที่ผ่านมานี้เอง และพี่ก็เป็นแม่ผมในละครเรื่องนี้ด้วย ไม่คิดว่าวันนั้นจะเป็นวันสุดท้ายที่เราจะได้เจอกัน หลายครั้งที่เราเจอกันที่ไม่ใช่กองละคร พี่จะเป็นคนวิ่งเข้ามาหาและทักทายผมก่อนเสมอ ครั้งหนึ่งจากเด็กคนหนึ่งที่เคยนั่งดูพี่เล่นละครในทีวี แต่พอเวลาผ่านไปเด็กคนนี้ก็มีโอกาสได้มารู้จักพี่ และได้มาร่วมงานกับพี่เรารู้จักกันมาสามปีแล้วสิ่งที่สัมผัสได้คือ พี่เป็นผู้หญิงที่น่ารักและเก่งมากๆ พี่ผ่านอะไรมาเยอะมากจริงๆ แม้บางวัน เวลาที่ผมเจอพี่ เวลาที่พี่มากอง ผมจะเห็นแววตาพี่เหมือนจะมีเรื่องเครียด เรื่องเศร้า แต่พี่ก็คอย take care น้องๆ คอยสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับคนรอบข้าง ดีใจมากๆที่ได้รู้จักกับพี่สาวคนนี้ หลังจากนี้ไป ผมขอให้พี่พบเจอแต่ความสุข ขอให้พี่พบเจอแต่รอยยิ้มน้องชายคนนี้จะรักและเคารพพี่เสมอ หลับให้สบายนะครับ